ท่านอื่นไม่ได้ มันมีแต่ข้อสงสัย <laughs> อืม เพราะความที่มันยังไม่จบ มันจะมีแต่ความสงสัย มันไปฟังธรรมะท่านอื่นไม่ได้ ก็เพราะว่าภูมิจิตสูงแล้ว เมื่อพวกเราได้ฟังธรรมที่เป็นตัวปัญญา ได้เข้าใจธรรมอันเป็นตัวปัญญาขั้นสูงแล้วเนี่ย พวกเราจะไม่สามารถไปฟังธรรมะหยาบๆได้หรอก พอฟังปุ๊บมันก็รู้เลย <laughs> มันรู้เลย เหมือนกับเราเรียนจบด็อกเตอร์แล้วเนี่ย เราจะกลับไปเรียนขั้นประถมมัธยมไม่ได้หรอก เพราะมัน มันต่างกันมากแล้ว มัน มันเลยขั้นนั้นมามาก มันต้องคุยในเชิงแห่งวิสัยทัศน์แทน ผู้ที่เรียนจบสูงๆนะ ชอบเรื่องเดียวคือเรื่องวิสัยทัศน์ มุมมองทัศนคติ เนี่ย ชอบในแนวลักษณะเรียกว่าปราชญ์ เพราะงั้นอยากฟังอะไรที่มันเป็นธรรมะละเอียดตัวสูงๆนั่นเอง เนี่ย และธรรมะที่จะพูดนั้นมันไม่ออกแล้ว มันถูกปิดเรียบร้อยแล้ว ปิดผนึก <laughs> แล้วพระอาจารย์ก็ไม่ แล้วก็พระอาจารย์ก็ออกมาแล้วด้วย มันไม่ออกแล้วธรรมะที่จะพูดนั้น พระอาจารย์ออกมาแล้ว ไม่ได้เข้าไปเล่นกับมัน เมื่อไม่เข้าไปมันก็เลยไม่ มันก็เลยไม่ ไม่สามารถออกมาได้ พระอาจารย์ต้องเข้าไป เข้าไปเล่นกับมัน มันถึงจะออกมา แต่ธรรมนี้ มันพุดพุดโผล่อยู่เนี่ย พระอาจารย์ก็คำมันอยู่เนี่ย นะธรรมะ ที่พวกเรา มันไม่ออกหรอกตอนเนี้ย พระอาจารย์พูดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดไป ที่พวกเราได้ฟังแต่ละวันนะ ได้ฟัง ผู้ที่ได้ฟัง แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ คำว่าฟังแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ ผู้ที่ได้ฟัง มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ปรากฏลอยๆ มันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ มันไม่ได้มีตัวไม่มีรูปร่าง มันเป็นธรรมชาติ